สำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนะครับถือว่าเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเนี่ยเยอะที่สุดในช่วงครึ่งปีหลังนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นข่าวดีด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตเนี่ยนะครับมีความมั่นคงนะครับหรือว่ามีความสุขในการทำงานที่มากยิ่งขึ้นนะครับแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินนะครับเมถุนเนี่ยจัดว่าเป็นราศีที่จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับเป็นราศีที่มีโอกาสในเรื่องของการหมุนเงินเยอะนะครับเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องวางแผนสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยในเรื่องของรายจ่ายในครึ่งปีหลังนะครับอาจจะมีเข้ามาพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันนะครับจนทำให้มีปัญหาหรือว่ามีในเรื่องของการสะดุดตัวในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นได้ครับสิ่งหนึ่งนะครับที่อาจจะส่งผลนะครับต่อผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนั้นก็คือ เรื่องในครอบครัวนะครับปัญหาความวุ่นวายภายในบ้านการเจ็บป่วยของญาติผู้ใหญ่นะครับใครที่อยู่ในราศีนี้นะครับก็ต้องพยายามดูแลนะครับหรือว่าปรับฮวงจุ้ยของบ้านนะครับหรือหาวัตถุมงคลนะครับเพื่อมาเสริมโชคเสริมดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตนั้นนะครับมีความสำเร็จความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ